สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำนี่กันเลยค่ะ หมวกแก๊ปนะคะ วันนี้จะมาแชร์วิธีการทำหมวกให้กับเด็กๆกัน อันนี้ก็เป็นไซส์เด็กๆ ไซส์มินิ แต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะมาโชว์ทำหมวกใบนี้ค่ะ ช่วงนี้ที่อังกฤษก็เข้าช่วงหน้าร้อนกันแล้วนะคะ ก็เลยคิดว่าเอ้ยอยากจะทำอะไรดีนะ ที่แบบว่าเหมาะกับหน้าร้อนหรือว่า summer แบบนี้ก็เลยทำเป็นหมวกแก๊ปแบบนี้ดีกว่า เวลาไปโรงเรียนคุณครูเขาจะเน้นเลยนะว่าสิ่งที่จะต้องใส่กระเป๋าก็จะเป็นพวกครีมกันแดดแล้วก็เป็นหมวกอะนะคะ ก็เลยทำหมวกแก๊ปไว้ทำไว้หลายๆใบ เพราะว่าเวลาที่เด็กๆเล่นแล้วเนี่ยเด็กๆก็จะเหงื่อออกใช่ไหมแล้วมันมีกลิ่นเหม็นน่ะเราก็จะได้หมั่นซักหมวกแล้วก็สลับปรับเปลี่ยนหมวกที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำเองเราก็สามารถที่จะเลือกลายได้ ด้านในนี่หมอไม่เน้นเท่าไหร่เพราะว่า กะว่าจริงๆแล้วมันใส่สองด้านได้นะแต่ว่าใส่ด้านเดียวดีกว่าแต่ว่าจะเน้นเล่นตรงนี้เล่นลายตรงนี้ตรงแถบมันก็ลองทำหลายๆแบบดูนะคะสีสันสดใสน่ารักน่ารักสำหรับเด็กๆเนาะ นี่เป็นคอลเลกชันหมวกแก๊ปนะคะ <laughs> เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาทำหมวกแก๊ปใบนี้กันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะก็ตัดออกมาตาม pattern เลยนะคะก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ชิ้นที่ห้ากับชิ้นที่หกจะเป็นแบบว่าที่อยู่ด้านหลังนะคะทุกอันเนี่ยก็ติดผ้ากาวหมดเลยค่ะนี่เป็นหมวกชั้นนอกนี่เป็นหมวกชั้นในนี่เป็นกระดุมติดหมวกทำแบบง่ายๆเลยค่ะเราทำใช้เองก็ใช้เป็นกระดุมผ้าแบบนี้แหละแล้วก็เอาลายผ้ามาตัดเป็นกระดุม
คือหลังจากที่เข้าไปดูคลิปวิดีโอที่เย็บหมวกให้กับน้องมิลลี่นะคะที่เป็นหมวกลายแมวปรากฏว่าขั้นตอนในการทำเนี่ยมันจะสลับซับซ้อนนิดนึง <laughs> ตัดวิดีโองงกว่าตอนทำอีกนะก็เลยคิดว่าอ่ะไหนๆก็ไหนๆละ daddy ของมิลลี่นะคะอยากจะได้หมวกเหมือนกันก็เลยคิดว่า วิธีการทำเนี่ยเหมือนกันแต่ว่าในส่วนของ ยางยืดด้านหลังเนี่ยไซส์มันจะต่างกันนิดนึงไหนๆก็ทำหมวกให้กับ daddy แล้วเนี่ยก็มาแชร์กันอีกทีนึงกันแล้วกันนะคะว่าวิธีการทำเนี่ยเป็นแบบไหนยังไงเนาะเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยจะต้องแบบตั้งใจอัดดีๆแหละเพราะว่าคราวก่อนอัดและเอ๊ะลืมอัดบางขั้นตอนหรือยังไงทำไมมันถึงข้ามไปกระโดดข้ามไปกระโดดข้ามมานะคะวิธีการทำเหมือนกันเลย อันนี้เป็นส่วนของ cap นะคะทีนี้เนี่ยในส่วนของ cap เนี่ยเรามี cap ด้านนอกแล้วก็ cap ด้านในนะคะสองอันสองอันซึ่งจะต้องติดผ้ากาวแล้วทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าหมวกของเราเนี่ยนะคะเราจะทำให้ในส่วนของ cap เนี่ยมันแข็งขึ้นกว่าเดิม ก็เลยคิดว่าใช้วิธีอัดผ้ากาวเพิ่มอีกนะคะโดย ได้อัดผ้ากาวเพิ่มสำหรับผ้าอีกสองชิ้นแต่ว่าสองชิ้นนี้เนี่ยเราจะเย็บประกอบกันนะคะ สองชิ้นนี้ติดผ้ากาวเรียบร้อยแล้วก็จะเย็บประกอบกันเสร็จแล้วเนี่ยพอเย็บเสร็จแล้วใช่ไหมคะก่อนที่เราจะเย็บแคปเราก็เอาอันเนี้ยสอดเข้ามาข้างในหมวกชิ้นหลักของเราผ้าซึ่งเป็นหมวกชิ้นหลักของเราอย่างนี้เนาะคือไหนๆก็ไหนๆแล้วอันนี้เนี่ยมันอยู่ด้านในอยู่แล้วก็เลยจะ เย็บตะเข็บเส้นตรงธรรมดานะคะคือปกติแล้วหมวกแคปหรือว่าหมวกแก๊ปเนี่ยที่มันเป็นแคปเขาจะใช้ที่มันเป็นแคปพลาสติกเนาะแต่ว่าเราทำง่ายๆทำใช้เองแล้วก็อาศัยอัดผ้ากาวเอานะคะอันนี้ก็เสริมให้มันแข็งขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเอง อันนี้ได้ชิ้นส่วนมาละเดี๋ยวจะให้จินตนาการนะคะว่าหมวกเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะเวลาที่เราเย็บประกอบหมวกนะคะหมวกจะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ชิ้นเนาะด้านหลังอันนี้ ชนกันลักษณะนี้ ทีนี้เนี่ยตอนที่เราเย็บประกอบเราจะเย็บประกอบ สามชิ้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม อันนี้เข้าด้วยกันก่อนอื่นที่เราจะเย็บสามชิ้นแล้วก็เย็บสองชิ้นติดกันก่อนยกตัวอย่างฝั่งขวาเนี่ยนะคะเราจะเอาด้านถูกประกบกันก็เย็บตรงนี้ติดนึกออกไหมพอเย็บติดแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาอันเนี้ยชิ้นเนี้ย ประกบเข้าไปแล้วก็เย็บติด นี้นะคะก็จะได้หนึ่ง สอง สาม เย็บอันนี้เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเย็บอันนี้ ทำลักษณะเดียวกันเลย ก็คือเอาด้านถูกประกบกันนะคะเสร็จแล้วเราก็เย็บ พอเย็บเสร็จแล้วสองชิ้นนี้มันก็จะติดกันเนาะ เราก็จะต้องเอาชิ้นนี้กับชิ้นนี้ติดกัน ก็เอามาประกบกันลักษณะนี้แล้วก็เย็บนะคะพอเราได้สามชิ้นประกอบกันแล้วเนี่ยเราจะเอาสองชิ้นนี้เนี่ยมาซ้อนแล้วก็เย็บติดกันแต่ละขั้นตอนนะคะหม่อมก็จะค่อยๆรีดผ้าไปด้วยไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาเริ่มกันเลยเรามาเริ่มสองชิ้นนี้กันก่อนนะคะเวลาเย็บนะคะก็ให้เย็บ มาจนถึงมุมด้านบนตรงนี้เนี่ยจะจุดไว้ เพราะว่าเราจะไม่เย็บจนถึงสุดนะคะเราจะ เย็บ จนถึงแค่นี้แล้วหม่อมก็ติดผ้ากาวเฉพาะ ด้านในเท่านั้น ถ้าคุณผู้ชมอยากจะติดทั้งผืนเลยก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่ไม่ว่ากัน เย็บมาจนถึงตรงนี้นะคะ จุดสำคัญก็คือจุดนี้แหละจุด กลึ่งกลางหมวกก็เอาปากกามาร์กไว้เวลาปากกามาร์กไว้เสร็จแล้วเวลาเราติดผ้ากาวแล้วก็ติดให้ยอดหมวกเนี่ยมันตรงจุดตรงนี้ ก็รีดสองชิ้นนี้ติดกันก่อน ต่อมาก็จะเย็บชิ้นที่สามต่อกัน พอได้สองชิ้นนี้เสร็จก็จะเย็บชิ้นนี้นะคะ จะเน้นที่ยอดหมวกเป็นหลักให้มันตะเข็บตรงกัน นี่ตอนนี้สามชิ้นก็ติดกันแล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวจะไปรีดตรงนี้ เนี่ยค่ะ พอเอาไปรีดมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ด้านนอกด้านในก็จะคลิปก็ได้นะคะ หรือว่าไม่คลิปก็ได้ แต่ว่าอาศัยดึงให้มันแบบตึงๆชัดๆ ก็พอได้อยู่นะคะ ชิ้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย เดี๋ยวพักชิ้นนี้ไว้ก่อน เหมือนเดิม เย็บเสร็จแล้วก็เอาไปรีดค่ะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็เย็บติด ตอนนี้ก็ได้สามชิ้นของทั้งสองฝั่งเรียบร้อยแล้ว เนี่ยนะคะ ฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้าย ทีนี้เราจะเอาสองชิ้นนี้เนี่ยมาประกอบกัน ก็เอาด้านถูกเข้าหากันเลยแบบนี้ค่ะ คือก่อนที่จะติดเนี่ย ตรงนี้เลยค่ะ ตรงสามเหลี่ยมที่เป็นยอดหมวกเห็นไหมคะ ตรงนี้แหละสำคัญ มันจะต้องตรงกัน เนี่ยค่ะ เราก็ติดคลิปประกอบกันลักษณะนี้ เดี๋ยวเราจะเย็บตะเข็บหนึ่งเซนติเมตร จากตรงนี้มาจนถึงตรงนี้ เดี๋ยวเช็คนิดนึง <laughs> ต้องมั่นใจนะว่าให้มันตรงกันนี่ ของเราตรงกันนะคะ ตรงกันแล้วเนาะเรียบร้อยแล้ว นี่เนาะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กลับออกมาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ คือต้องให้มั่นใจเลยว่ามุมมันตรงกัน เวลาเย็บออกมามุมจะได้ตรงกันนะคะ ทีนี้ก็มาดูในส่วนของแคปของเรานะคะ แล้วก็ด้านถูกประกอบกัน เดี๋ยวเราจะเย็บตรงนี้ที่ตะเข็บหนึ่งเซนติเมตร เย็บเสร็จแล้วก็กลับออกมา คุณผู้ชมสามารถคลิปก็ได้นะคะ เพื่อที่มันจะได้แบบว่าเวลากลับผ้าออกมามันจะได้แบบเข้ารูปเข้ารอย แต่ว่า <laughs> เหมือนเดิม ไม่คงไม่คลิปอะไรแล้วล่ะค่ะ เอาง่ายๆแบบนี้แหละ เดี๋ยวเอาไปรีดเหมือนเดิม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ถ้าเกิดว่าใครชอบตะเข็บ ก็สามารถที่จะเย็บตะเข็บตรงนี้ได้นะคะ เย็บตะเข็บตรงนี้ได้เลย แต่ว่าหม่อมก็ไม่เย็บนะคะ <laughs> หนึ่งขี้เกียจ สองคือไม่ชอบตะเข็บเยอะเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ชอบตะเข็บเนี่ยเห็นแล้วมันก็เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะ ก็สามารถที่จะเย็บได้นะคะ นี่ก็ไปรีดมาเรียบร้อยแล้ว จำได้หรือเปล่า อันนี้ผ้ากาวที่เราอัดไว้ ผ้าสองผืนที่อัดผ้ากาว ก็เสริมเข้าไปค่ะ แคปของเราจะได้แข็งแรงมากขึ้น ตอนแรกๆผมก็ลองดูนะว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าใช้เป็นกระดาษแข็งใส่เข้าไปแล้วเนี่ย มันจะช่วยได้หรือเปล่า ก็แข็งดีนะคะ แต่ว่ามันเย็บยากนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผ้าเหมือนกันเนี่ย ก็จะทำให้มันเย็บง่ายขึ้น ง่ายๆแบบนี้ก็พอโอเคอยู่นะคะ อ่ะ หลังจากตรงนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราต้องมาหาจุดกึ่งกลาง นี่คือจุดกลางหมวกอยู่ตรงนี้ เราก็เอามาติดกับหมวกชิ้นหลักของเราเลย เอาสีที่เป็นสีเดียวกันเนี่ย ประกบด้านเดียวกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็เย็บติดเลยนะคะ พอเย็บเสร็จแล้วด้านหน้าหมวกของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปรีดเหมือนเดิม แล้วก็เราจะทำผ้าซับในเหมือนกับหมวกชั้นนอกเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอามาเย็บประกอบกันค่ะ ก่อนที่เราจะติดซับในเดี๋ยวจะเย็บกระดุมติดก่อน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญนะคะ ก็คือเย็บประกอบผ้าชิ้นนอกกับผ้าชิ้นในเราจะเอาด้านถูกเนี่ยประกบเข้าหากัน ก็เอาด้านถูกประกบกันในลักษณะนี้ แล้วก็ติดคลิปโดยรอบ เดี๋ยวเราจะเย็บนะคะ ที่ตะเข็บหนึ่งเซนติเมตรเช่นเดียวกัน แต่ว่าเดี๋ยวจะเว้นระยะกับผ้าไว้ประมาณนี้นะคะ ส่วนด้านหลังตรงนี้เนี่ย เราก็จะเย็บเหมือนกันนะคะ หลังจากที่เราเย็บโดยรอบแล้ว เราจะเย็บด้านหลัง โดยเว้นระยะไว้ตรงนี้เนี่ยสักประมาณสามเซนติเมตรนะคะ สามเซนติเมตรเนาะ แล้วก็เย็บ แล้วก็สามเซนติเมตรเช่นเดียวกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเว้นไว้สำหรับช่องสอดยางยืดนะคะ เว้นไว้เยอะหน่อย เพราะว่ายังไงยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องเย็บปิดตะเข็บด้านนอกอยู่แล้วนี้เรามีรูตรงนี้ที่เราใช้กับผ้าใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะเย็บปิด
ขั้นตอนต่อมาเราก็จะเย็บปิดช่องกลับผ้าของเราค่ะ โดยใช้ตะเข็บชิดขอบ แล้วก็ติดยางยืดด้านหลัง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย หมวกใบนี้ไซส์ผู้ใหญ่ด้านหลังมีความกว้าง สิบ เซนติเมตรนะคะ หม่อมเลยตัดยางยืดความยาวที่ สิบสี่ เซนติเมตร แล้วก็ผ้าสอดยางยืดขนาด ยี่สิบสี่คูณแปด เซนติเมตร สำหรับผ้าสอดยางยืดนั้นให้พับริมเข้ามาด้านละ หนึ่ง เซนติเมตร ทั้งสองข้าง เสร็จแล้วพับครึ่งเย็บตะเข็บทั้งสองฝั่ง
ทำเสร็จแล้วเนี่ยให้สอดยางยืดเข้าไปในหมวกด้านละสองเซนติเมตรเย็บปิดโดยใช้ตะเข็บชิดขอบแค่นี้หมวกของเราก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงจะลองวาด pattern สำหรับหมวกเด็กไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ให้แม่ๆได้โหลดไปเย็บหมวกเล่นๆให้ลูกๆกันค่ะหรือจะลองปรับไซส์เย็บเป็นหมวกของตัวเองก็ได้ด้านหลังเนี่ยถ้าไม่ใส่ยางยืดให้ติดเป็นตีนตุ๊กแกหรือว่าทำช่องสอดเหมือนเข็มขัดก็ได้นะคะสำหรับงานหมวกก็จะต้องค่อยๆเย็บค่ะไม่ต้องใจร้อนเย็บไปรีดไปเน้นว่าตอนที่ประกอบเนี่ยให้ตะเข็บมันตรงก่อนที่จะเย็บนะคะ Create เลือกลายผ้าตามใจชอบกันเลยค่ะใครเย็บออกมาแล้วเป็นยังไงก็อย่าลืมเอามาอวดกันบ้างนะคะ จุดไหนที่ต้องระวังหม่อมก็ได้บอกคุณผู้ชมไปก่อนหน้านี้แล้วยังไงก็ย้อนกลับไปดูนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆเย็บนะคะไม่ต้องรีบทำเองใช้เองหมวกจะได้ออกมาสวยๆใส่ไปไหนใครจะได้ถามว่านี่เธอหมวกเก๋จังเลยไปซื้อมาจากที่ไหนเราจะได้ตอบอย่างภาคภูมิใจว่าเปล่าจ้ะฉันไม่ได้ซื้อหมวกใบนี้ฉันเป็นคนเย็บเองเห็นไหมล่ะง่ายๆแค่นี้ลองเย็บกันดูนะคะ คราวหน้าแน่นอนเลยค่ะก็จะหาอะไรสนุกๆมาเย็บกันอีกเช่นเคยใน Mommy and Milly Craft เย็บเล่นๆเย็บไปเล่นไปวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ